โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะท่านผู้ชมสวัสดีนะ โอเคมา Soccer Striker ท่านผู้ชมในค่ายของ Micro Gaming นะท่านผู้ชม มาหารอบนี้พูดชื่อถูกแล้วท่านผู้ชม โอ้โหยิงไปสามดอกแล้วมันกันได้ทุกดอกแบบนี้ก็เจ็บจี๊ดอะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะผมฝากท่านผู้ชมทุกท่านติดตามมันด้วยนะอยากให้เล่นเกมอะไรก็แค่คอมเมนต์กันมาแล้วก็เดี๋ยวแอดวันจัดให้ทุกระบบแบบเต็มระบบให้เลยท่านผู้ชมโอเคไหมจัดไปโอเค มาเพื่อน ชึบอื้อหือ ยังไงก็ได้แค่ยิงให้มันเข้า โอเค ฮึบ โอเค หวานหวาน ดอกนี้มีโดนมีเจ็บ อือหือ เงียบสนิทอย่าเพิ่งสลด โอเค โอเคท่านผู้ชม ยิง อือหือ มีแต่ยิงไม่มี ไม่ได้อะไรเลย โอเค เข้าอยู่ อือหือ มันยิงถึงสเต็ปที่ห้าสเต็ปที่หกยากนะ วันนี้น่าจะแข็งหน้าดูถ้ามัน ถ้ามันแข็งแบบเชิงนี้เอาโหยบอกไว้แล้วว่าไปยากมาก จะไปขึ้นบนแบบง่ายๆมันไม่มีเลย โถ โอเค เต็มเต็ม มา ชึบ อื้อหือไม่มีเข้าว่ะ โอเคสะดุดออก สอยทางโค้งสอยทางโค้ง มา โอเค ขึ้นสเต็ปสี่มันยากอย่างนี้จริงๆชึบ โอเค มา โอ้โห ไม่โดน ไม่มี ไม่อะไรเลยฮะ ชึบ โอเค อือหือ มา เบ็ดห้าสิบ เนี่ย ขึ้นเบ็ดแล้วมันต้องขึ้น โอเค step ที่สามใจเย็นๆ โอ้โห มันเป็น Soccer Striker ที่เวลามันไม่อำนวยนี่มันกันได้ทุกดอกจริงๆอะ ไม่รู้ว่าจะเดาทิศทางไหนมันก็ไปถูกทั้งนั้นนะผู้ชมอ่ะแค่เลย step ที่สี่ไปเนี่ยแอดก็ต้องใช้สมาธิแล้วนะ แต่ก่อนหน้านั้นแอดชอบยิงมั่วก่อนสาม step นะผู้ชม แล้วเราต้องมาวิเคราะห์ step หกเจ็ดแปด เออ นี่ไง ขึ้นพันละ โอ้ย เป็นไงล่ะเพื่อน เอาดีอีกสองดอกสุดท้าย สองดอกสุดท้ายสติมาปัญญาเกิด เรียบร้อย ฮ่า มันเจ็บจริงๆอ่ะ หัวใจมันแบบทำงานช้าเลยอ่ะ